สวัสดีครับพี่น้องสบายดีพี่น้อง ฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศนะพี่น้องสองฟังโขงครับผมตอนนี้มาชมบรรยากาศอยู่ที่ อยู่ที่
สะพานพระปก
สะพานปก
เกล้า
เกล้านะครับผมก็อยู่สะพานลอยฟ้าลอยลอยฟ้านะครับผม
อืมเป็นสวนลอยฟ้ากลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ไหมครับ อ๋อ โทษเลยนะครับบาวเตอร์ก็มาครั้งแรกนะกับผมเป็น
<laughs> เออ
ผมเคยมาอีดีครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับ
มาครั้งแรกบ่นี่
แม่นะครับผม
ตื่นเต้นบ่
ฮะ
ตื่นเต้นบ่
ถามว่าอยู่ทันแหละถามว่าทำมาอีกสีนี้
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> โอ้โหดูคนตื่นเต้นนะ <laughs> ให้ห้ามส้มเลยพี่น้อง
นี่เราตื่นเต้นนะครับ ก็แนะนำให้เด้อเอออยู่ที่นี่นะ
นี่นะพี่น้องโอ้โหว้าว
ตอนนี้ ตรงสะพานส่วนเลยนะครับผม
สวนลอยฟ้าพระปกเกล้านะครับผมนะ
ลอยฟ้าก็
โอ้โหไอเดียเจ๋งจริงๆนะครับนี่ โอ้ย
ก็
ว้าวท่านผู้ชม
นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นไอคอนสยามนะครับผมว้าววิว ตอนนี้ก็สวยมากๆนะครับผมนะ ตอนนี้ ก็มีแบบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตอนกลางคืนก็สวยอีกมุมนึงนะครับผม พีเตอร์ก็ว่าผิดว่าถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เวลา หกโมงนะท่านผู้ชมนะ ก็ข้างหน้าก็มีตอนนี้ก็มีสาวๆนะ มีสาวๆนั่งชิวๆ
สาวๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะนี่
ก็นั่ง นักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวก็อึ้งมากเลยนะครับผมว้าว
อืม มานั่งชม
นี่นะ ชมบรรยากาศ
บรรยากาศเมืองไทยเด้อนี่พี่น้อง นี่นะครับโอ้โห
นี่นะครับผม ก็
โอ้พี่น้อง
มีสาวต่างชาติก็มาชมวิวที่นี่นะครับ
อืม แมนแมนแมน
เนาะเป็น คือที่ตกใจขนาดนะครับเนาะ
อืม ว้าวเบิ่งอีกมุมนี่นะพี่น้อง
อีมุมนี้โอ้โห
โอ้ เห็นตึกไอคอนสยามเห็นตึก
ว้าว ว้าว
มหานครโอ้โหพี่น้อง บรรยากาศไทยแลนด์เด้อนี่พี่น้องเด้
นี่นะครับผม
อนี่ โอ้นี่คือ
ก็อีก
ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเมืองนอกเด้อครับ
เป็นต่างประเทศนะครับเนาะก็จุดวิวสูงแบบนี้บรรยากาศแลนด์มาร์คของ นักท่องเที่ยวนะก็มา เป็นแถว เราไป
นี่พี่น้องโอ้โหชาวต่างชาตินั่งเต็มอยู่เลย
เต็มเลยนะท่านผู้ชมเนาะ
นี่นะครับ ว้าวพี่น้อง
ก็มีนะครับ
แมน
อันนี้จุดนี้ก็สะพานพุทธเนาะ
แมนนี่พี่
แม่นบ่ครับอันนี้ก็เป็นสะพานพุทธอีกฝั่งหนึงนะครับนี่ครับผมนะ
นี่
ก็จะอีกพวกดูของอีกฝั่งหนึ่งจะสวยมากๆนะครับตอนนี้นะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับผม สวยมากๆนะครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือไอพีเตอร์นี่
ว่า
มี <laughs> อีกนะจุดคือก็แบบว่ามีถนนสองฝั่งเลย
ว่าจังได
แม่นบ่
อ๋อ แมนแมนแมน
อืมนี่
อันนี้คือแบบมองแลนด์มาร์คแบบเดินเล่นนะครับท่านผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวมา
อืม
เดินเล่นแถวสวนลอยฟ้าเนาะครับเนาะ
อืมแม่น
แม่นบ่ครับเอ่อโอเคก็สาวๆก็เยอะก็ มีชาวต่างชาติก็เยอะนะครับผมนะที่นี่นะก็มีบนนี้ก็ปลูกต้นไม้นะครับผม
อืมแม่น
นี่นะครับผมก็ปลูกต้นไม้นี่หลอดไฟก็
นี่อีกอย่างนี่
อันนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้ก็คือต้นไม้คือการครับผม
ต้นไม้
<laughs>
เออ
นี่ก็คือนี่เรามาเบิ่งอีกนี่ ถนนฝั่งนี่
นี่นะครับก็คือ
นี่พี่น้อง
มันจะมี แบบคนให้เดินเล่นนะครับนะ นี่นะครับผมแลนด์มาร์คนี่นะครับคนเมืองไทยนะฟังนี่ก็โอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่ก็คือ
มาปีเตอร์เห็นครั้ง
ถนนไปนี่
ครั้งแรกเนาะมาถึงครั้งแรกเนาะสะพานลอยฟ้านะครับผม มีสวนดอกไม้ก็มีสาวๆก็มีสาวต่างชาติเยอะมากนะ นี่แหละบาปีเตอร์เห็นครั้งแรก ก็ นะสองฝั่งฝั่งโน้นก็มีนะครับผม ฝั่งนี้ก็มี
แม่น
เป็นธรรมดานะครับผม ก็ความเจริญมาก็ก็มาพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ไปนะ นี่นะครับ สถานที่ก็ เออสวยอยู่นะ
บรรยากาศในยามแลงโอ้โฮ
การยามแลง ไป
งามหลายพี่น้อง
อันนี้ยังไม่อันนี้ใช่ไหมยังไม่สุดอีกเนาะ
อืม ยัง
อ๋อ
ยังยาว ยังยาว ยังยาวเบิ่งแหน่พี่น้องโอ้โฮ
แสดงว่ากลางคืนนะยังมีเต็มเลยมั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เต็ม
เต็มเลยมั้ง
แต่นี่เขา เขามีเวลาเขาจะปิดสองทุ่ม เขาจะปิดสองทุ่มเด้อ
ปิดสองทุ่ม ปกตินี่นะปิดสองทุ่ม
แม่นแม่นแม่นครับปิดสองทุ่ม
เราจะไม่เดินไวจัง
อืม
ไปเดินเดินค่อยๆก็ได้นะครับผมเดินมาครับผม
นั่นก็มองไปอีกฝั่งนี่สะพานพุทธก็จะมีเรือ เรือลินเนอร์นักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
นี่
ตอนนี้นะกำลังจะมานะ
กำลังจะมาเด้อพี่น้องนี่มา
ครับครับ
เบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่
ครับ
พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวทาเรือเบิ่งเรือนี่
เหลือเบิ่งอยู่นี่เหรอ
นี่นี่นี่ เรือสิมาแล้วนี่
ไหนครับ
นี่
โอ้ นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ให้รับชมด้วยกันนะครับพี่น้องนี่นะครับผม โอ้ อันนี้ก็เรือลินเนอร์นะครับผมลอดใต้สะพาน สะพานพุทธนะท่านผู้ชมนี่เบิ่งนะพี่น้องเอ๋ยความสูงนะเรือลินเนอร์นะครับผมว้าว สวยอลังการเลยนะครับนะ นี่นะครับผมสวยจริงๆ สุดยอดเลยนะครับผม โอ้โหเอาเบิ่งคือว่ายังน้อยเนาะไปไปเบิ่งอยู่ดาดฟ้านี่เปิดตก
แอน ใหญ่
ใหญ่เลยเนาะ
แห้ง
เปรียบใส่โรงงานนี่บ้านหลังหนึ่งไปพี่น้องเอ๋ย อันใหญ่ๆนะครับผม ครับ ต่อครับ อ๋อต้องขึ้นทางโน้นไหมอ๋อ
ขึ้นไปฟังนี่แหละ โอ้โหพี่น้อง สวยงามไปดีพี่น้องเอ้ย ว้าว
นี่นะครับผมเรือก็มาอีกแล้ว
โอ้โหมาอีกแล้ว
อ๋อค่อยๆมุนนะบางไทยนะ
นี่
นี่ว้าว
โหบรรยากาศในยามแลงนะพี่น้อง ว้าว สวยหลายพี่น้องดูท้องฟ้าก็โห
สุดยอดเลยนะครับผมตอนนี้นะธรรมดา
บรรยากาศ
มา
มองไปข้างหน้าก็
ก็มี ตรงโน้นก็เห็นแบบวัดอรุณนะครับผมท่านผู้ชมนะ
แมน ตรงนู้นวัดอรุณนี่
นะ ครับผม
นี่นี่นี่
นะ สวยมากๆ
มองไปฝั่งขวาก็
ลองฟังดูนะครับผม
เห็นมุม โอ้
ว้าว
นี่
ครับผมสวยมากๆนะครับ
โอ
เรือด้วยนะครับผมเรือลินเนอร์เนาะนักท่องเที่ยวนะครับผมท่านผู้ชม
้ ว้าวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แน่นอนนะครับผม ดูรอบๆเลยครับเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วนะครับ เราใช้กันเลย ปล่อยเพื่อนนะครับโอ้ ว้าว
นี่คือเมืองไทยนี่คือไทยแลนด์นะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า
ว่าเรือเรื่อยๆจะมา ตอนนี้ก็ ยอดเลยครับผมบรรยากาศ นี่บาร์ปีเตอร์จะปิดคลิปเลยใช่ไหมตอนนี้ก็ ต้องรีบต้องมาด้วยครับผม ก็ตอนนี้ก็แบบนี้แหละ บาร์ปีเตอร์ดีใจเนาะก็มากับบาร์ผู้ไทยนะวันนี้นะ มาทางวัดนะกับบาร์ผู้ไทยเป็นตากล้องให้กับขอบคุณมากๆครับ ก็ดีใจจริงๆนะ ตอนนี้วันนี้บาร์ปีเตอร์ก็ขอ จบคลิป นะครับผม ก็ ปีเตอร์ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีครับ ไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับรอบๆ บ๊ายบายครับผมโอเคพบกันใหม่ครับผม